โอเคครับ แล้วรถ Alphard โฉมใหม่ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ คันนี้ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ แบบ สาม ดี เลยครับ กระจกข้างครับ แล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ คันนี้ก็ติดทั้งชุดเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็เป็นระบบมัลติมีเดียนะครับ เต็มระบบเลยครับ แล้วไฮไลท์คันนี้ครับก็คือซับหลุมยางอะไหล่ท็อปพาเลสครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่รถกันครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับ แล้วผมก็มาอยู่ในรถ Alphard คันนี้นะครับ คันนี้ครับก็ใช้จอ Android เลยครับ ตอนนี้กำลังดูทีวีดิจิตอลอยู่นะครับ นะครับ ซึ่งเราสามารถจะดูช่อง สามห้าเจ็ดเก้า ได้เลยครับ แล้วก็มีทั้งระบบ Android นะครับ ลูกเล่นครบเลยครับ แบบนี้ครับ แล้วไฮไลท์หนึ่งครับที่จะให้ดูก่อนครับ ก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ขณะที่เราขับรถอยู่นะครับ เราสามารถจะ ใช้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ภาพด้านซ้ายบรรยากาศรอบรถเลยครับ ข้างซ้ายข้างขวาเราเห็นหมดครับ ภาพต่อเนื่องสวยเลยครับ ขวา
จะเก็บน้องหมิงตึกไว้
เห็นไหมครับ
เองนะ
เราถอยหลังนะครับ นี่ครับ มันก็เห็นด้านหลัง เป็นที่เรียบร้อยครับ ทำให้เราสามารถขับรถได้ง่ายขึ้นครับ แล้วรวมถึงคันนี้เนี่ยก็ยังมีทั้งระบบช่วย บันทึกนะครับ ใช้ ยู เอส บี เนี่ยในการบันทึกกล้อง สี่ จุดตัวนี้ได้ด้วยนะครับ นี่คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
วีมีเรื่องอยากจะ
แล้วเราไปดูไฮไลท์ที่สำคัญของรถคันนี้ที่ด้านหลังกันดีกว่าครับ โอเค แล้วผมก็มาอยู่ที่ด้านหลังคันนี้นะครับ คันนี้ก็ใช้จอ ตรงรุ่น Alphard นะครับ ของ Alpine ตัวนี้ครับ
朋友越来越多，
ก็ประกอบเก็บทุกอย่างได้เรียบร้อยเข้ารูปแบบนี้เลยครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
นะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ ภาพคมชัดครับ Alpine ตัวนี้
屋子里如果没有朋友来，
นะครับ
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口。
แล้วไฮไลท์ของมันก็คือตัวนี้ครับสำหรับ
窗外车水马龙，
รถ Alphard ตัวใหม่ครับ ก็มาทำตัวนี้กับเราเยอะมากครับเพราะว่าเป็นระบบจอ Android สิบ
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
นิ้วแบบ control ได้ที่อยู่ด้านหลังครับ ในขณะที่เรานั่งเป็นผู้บริหารอยู่แบบนี้เราก็สามารถจะสั่งงานได้เลย
并不代表空虚，
นะครับ พลิกมา เห็นไหมฮะเพื่อใส่ซี
在某些时候，
ดี หรือดีวีดี
避免不了的寂寞，
ก็ได้นะครับ
可以让自己赤裸裸的面对自己。
ปรับมุมองศาได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้เนี่ย
想一想，
ยังมีนี่ครับ
我曾经获得了什么，失去了什么，
ที่ชาร์จแบตมือถือแบบไร้สายด้วยนะครับ
正在遵循什么。
อยู่ในนี้นะครับ
而答案，
โอเค เรามาฟังเพลงกันก่อนนะครับว่า
往往是在朋友圈之后，
คันนี้เนี่ย
在开怀畅叙之间，
ผมนำเสนอเรื่องเสียงจริงๆครับเพราะว่าเสียงดีมากคันนี้
无意的更清晰。
อ่านี่ครับ คันนี้ใช้ลำโพง Genesis ครับ Neptune อ่าเห็นไหมฮะเสียง เขย่า นะครับ เสียงเปิดแชมเปญ เสียงคนชนแก้ว เสียงเปียโน นะครับผมนั่งจากตำแหน่งของผมแบบนี้นะครับ
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
นั่งฟังแล้วเราเหมือนกับตอนนี้นะก็เหมือนกับอยู่ใน
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
ห้องฟังเพลงนะครับ นักร้องเสียงบัสโซ่ครับ
窗外车水马龙，
กำบังลมเต็มมากนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
นะครับ เพิ่มเสียงดังได้เลยครับ
当然，
อ่าเสียงแซกโซโฟน
寂寞并不代表空虚。在某些时候，避免不了的寂寞，
เพราะมากๆครับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับทำระบบนี้ไปไม่ซับซ้อนแล้วเสียงดีจริงๆครับ
可以让自己赤裸裸的面对自己。想一想，我曾经获得了什么。
ลองฟังที่เป็นเบสนะครับ นี่ครับ ซับหลุมยางอะไหล่ตัวนี้ครับ แมทมากกับคันนี้ เบสเหลือเฟือครับ เห็นไหมฮะ การเคาะนะครับ มือฟาดกองเหลือเฟือเลยครับ โอเค เรามาดูลูกเล่น Android กันดีกว่านะครับ ว่าตอบโจทย์ขนาดไหนนะครับ ขณะที่จินตนาการตามผมนะขณะที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ เราสามารถสั่งงานได้เลยนะครับ เราจะเล่น นี่ครับ ดูหนังนะครับ เลือกหนังได้เลยครับ ด้วยโปรแกรม เอ็ม เอ็กซ์ Player ครับ ภาพขึ้นจอนะครับ Alpine ได้ความคมชัดครับ จออาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ว่าความคมใช้ได้เลย แล้วก็เสียงก็หึมเลยครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ นี่ครับ ดูหนังครับ เหมือน home theater เลยคันนี้ กระหึ่มมากครับ ครบเครื่องครับ ไม่ว่าจะดูหนังนะครับ ฟังเพลงนะครับ ดูทีวีดิจิตอลครับ แล้วเสียงดีจริงๆคันนี้ เพียงลำโพงหน้าหลังครับ power amp ตัวหนึ่งแล้วก็ซับหลุมยางอะไหล่เท่านั้นเอง นี่ครับ อ่า โอเค เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับ เรามาดูต่อครับ ลูกเล่นอื่นครับ ขณะที่ออกมาเพลงก็เล่นต่อได้เลยครับ เรามาดู YouTube ครับ การเล่น YouTube นี่ครับ สั่งงานด้วยเสียงเลยครับ The Masked Singer เห็นไหมครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
มาเลยครับ ดูต่อได้เลย
คนเยอะนะ น่าจะขยายร้าน
อันนี้คือ YouTube ครับ
เงินในบัญชีเราไม่พอเด็ก
เสี่ยปื๊ดเงินด่วนขั้นเทพ
ดอกบานเลย
ขอแทบ
อ่าแล้วก็
คนเพียบเลยขอนี่ดีกว่า
นอกจากตัวนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีลูกเล่นจุกนะครับ ฟังเพลงออนไลน์ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ Google Map สำคัญมากครับ Google Map นี่ครับ ในขณะที่เรานั่งในตำแหน่งผู้บริหารนี้เราจะไปที่ไหน เราก็สามารถจะคำนวณเส้นทางครับ แล้วก็สั่งงานลูกน้องได้เลยครับนะครับ M Quartier สมมติเราอยากไป M Quartier นะครับ เห็นไหมครับ มาเลยครับ กด Direction ครับ เราก็จะรู้ว่าการเดินทางจากที่นี่ไปที่เราต้องการนี่นะครับ รถติดแค่ไหนครับ
The EmQuartier may close within one hour of when you arrive.
เห็นไหมครับ
Head northeast, then turn left.
เลือกได้ทั้งไทยอังกฤษนะ ครับ นะเราก็สามารถสั่งงานคำนวณเวลาได้อย่างตอนนี้ไป สามสิบสาม นาทีรถไม่ติดครับ แล้วนี่ครับ พอเราสั่งงานเรียบร้อยนะครับ เราก็ให้ข้างหน้าครับ ดู Google Map ได้เลย ให้คนขับรถดูต่อได้เลยครับ ว่าขับไปแล้วก็ดูเส้นทางไปได้นะครับนะขณะที่เขาดู Google Map ใช่ไหมครับ ผมก็จะกลับมาตรงนี้ครับอ่ะมาฟังเพลงจุกก่อน แบบนี้ครับ ฟังเพลงออนไลน์ เห็นไหมครับ หรือไม่เอาจุกก็ได้ครับ กดต่อมาครับ ดู YouTube ต่อ แบบนี้ครับ แล้วที่เราใช้เน็ตนะครับ ก็คือจากมือถือที่ผมอัดอยู่นี่แหละครับ ไปที่ตัวเครื่องนี้เลยครับ
เสกเลยอะ
นี่เลยครับ
ไม้เด็ดออกมา
ก็ไม่ว่าจะเป็น
ว่าเป็นมือกีตาร์ครับ
จุก YouTube Google Map เนี่ยนะครับ
ป่าเนาะ
ขณะที่เรานั่งเห็นไหมครับตามนี้ในสายตาผมแบบนี้นะสั่งงานง่ายครับ ข้างหน้าก็ดูไปจอใหญ่ เก้า นิ้วครับ หรือว่าข้างหลังครับจะดู สิบ นิ้วแบบนี้ก็ได้ครับ
เออคุณนุ้ยเล่นกลอง
work มากๆครับสำหรับรถ Alphard นะครับ ใครที่ใช้รถ Alphard รุ่นนี้อยู่ครับ ผมแนะนำเลยครับว่าอย่าพลาดกับระบบนี้นะครับนะครับ ใครที่สนใจครับก็มาสอบถามได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับ
Turn left, then turn left.
เห็นไหมครับ ยังนำทางให้อยู่ครับเห็นไหมฮะ มีการพูดแทรกเข้ามาให้ด้วยครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ
แต่เมื่อกี้
จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ
เล่นเป็นจริงหรือเปล่า
สวัสดีครับ